นามิ
เออ
นามิทำอะไรลูก นามิทำอะไรนามิอื้อเปล่า
นามิ
ใครอื้อเปล่า
อืม
ฮะ ใครอื้อ นามิอื้อหรือเปล่า
นามิเป็นนักสนุกหรือเป็นนักกี้เนี่ยเป็นมักกี้เหรอลูก
โอ้ยแข็งแรงนั่นน่ะจับป๊อกป๊อกป๊อก
เออ กลัวจะโขกนิ้วดิ
กลัวจะถูกนิ้วโป้ง
อืมอ๋อจัดเรียงจัดเรียงเออจัดเรียงจัดเรียงเออจะรู้จักเลยนะ เออการจัดให้มันอยู่คู่กันนะ
อืม เอาของปู่จะพัง
เออมันอยู่กองกองกันไว้เหรอ มากองกันตรงนี้ <laughs> มันไม่กองเลยอ้าวอ้าวอ้าว
ไม่อยากกองเหรอ
อะไรไปเก็บมาลูกไปเก็บมาไป ไปเก็บมาไป
ไปเก็บมาลูกไปเก็บมาไป
เดี๋ยวมันจะร่วงใส่เท้าเจ็บนะลูกหนักนะ
นู่นไปเก็บมาไปนู่นกิ้งไปนู่นแล้วนู่นไปเก็บมาไป
อืม เออเออค่ะ มันไหลไปไหนนะไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นไหลไปนู่นแล้ว อืม ทำไมลูก ให้ปู่ไปเอาให้เหรอ ยังไงยังไงยังไง ฮะยังไงยังไงลูก อืม โอ้ยเหม็นเหม็นเหม็นตูด <laughs> ไปไปเอาไปไปเอามาให้ไปไปเอาให้ปู่ไปลูกไป ไป ไปหยิบมาไป เออยังเออยัง อืม
อื้อกับอื้อกับอื้อ
อืมอืม
อื้อไปก็ นั่นมันลูกบอลลูก
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ อ้า
ทำเสียงเลยนะ
เอาไปเตะไปเตะมาไปเตะมา ไปเตะมาเดี๋ยวให้ปู่ไปเอาเหรอ ไปเดี๋ยวอยู่นี่แหละเดี๋ยวปู่ไปเอาให้ เหม็นอึว่ะ
เอ๊ะ น้อยกว่าของปู่มาก
อ่ะเตะบอล
เบนกอดเบน กอดแล้วก็เบน
เออ หอมจังหอมจัง อะไร ทำอะไร
มันลูกอะไรเนี่ย อ๋อ
ไม่รู้ลูกบอลนั่นแหละ <laughs> เตะเตะบอลเหรอ อื้อ เตะบอลเตะบอลเก็บลูกสนุกให้ด้วย